ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเป็ดดีเนี่ยคือตัวจริงเสียงจริง
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจใช้สินค้าของ Hikvision by เอส ไอ เอส ครับ
คืออย่างส่วนตัวเนี่ยผมเป็นนักลงทุนอยู่แล้วนะครับนักลงทุนคือจะรู้จักชื่อนี้อยู่แล้วนะครับว่านี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับทั้งในเรื่องของตัวระบบตัวกล้องวงจรปิดนะครับรวมถึงตัวระบบ network เนี่ยก็ถือว่ากำลังมาแรงมากๆคือโดยภาพรวมเนี่ยถามว่าทำไมถึงเลือกเนี่ยจริงมันต้องย้อนกลับไปที่ concept ในภาพรวมของทางบ้านก่อนนะครับคือเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอันนี้อยู่จริงและสมาชิกในครอบครัวก็คืออยู่จริงเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของที่เราไว้ใจต้องเป็นของที่เราเชื่อมั่นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นไปได้อยากได้เบอร์หนึ่งอยู่แล้วในของแต่ละวงการนะครับที่เราอยากจะเอามาใช้จริงนะครับเพราะนี่มันคือความสุขหรือว่ามันเป็นความสงบสุขหรือความ happy นะครับของคนในครอบครัวความเชื่อมั่นของคนในครอบครัวอย่าง Hikvision เองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทั้งผมนะแล้วก็คนในครอบครัวซึ่งเป็นนักลงทุนรู้จักดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่พูดว่า Hikvision ปั๊บทุกคน happy หมดติ๊กถูกได้เลยนะครับบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไว้วางใจได้แล้วจริงๆเนี่ยอย่าง Hikvision เองเขาทำระบบมาเยอะมากนะทำตัวกล้องเราจะไปเห็นว่าทั้งองค์กรต่างๆก็มีการใช้งั้นการที่เขาไประดับโลกแล้วเป็นระดับแบบองค์กรได้ขนาดนี้เนี่ยพอมาทำระบบบ้านผมว่าสบายมากนะมันก็เลยเป็นความไว้วางใจด้วยนะครับส่วน เอส ไอ เอส เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอย่างผมเคยคุยกับคุณสมชัยเนี่ยซึ่งเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของนะครับหลายต่อหลายครั้งก็รู้สึกว่าตัวแกเนี่ยพร้อมที่จะอธิบายในหลายสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยทราบมันก็เกิดความเชื่อมั่นเกิดความไว้วางใจเหมือนกันจริงๆผมเป็นนักลงทุนเคยลงทุนใน เอส ไอ เอส ด้วยต้องบอกว่าบริษัทนี้โตมาตลอดอย่างในช่วงปีสองปีล่าสุดจะเห็นว่าโตก้าวกระโดดมากๆถ้าผมจำไม่ผิดรายได้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สามหมื่น ล้านอ่ะอันนี้คือปีล่าสุดปี สองพันสิบเจ็ด กำไรนี่ก็เกือบๆเจ็ดร้อยล้านนี่คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นว่าว่าเศรษฐกิจมันอาจจะชะลอไหมแต่ฝั่งของ เอส ไอ เอส ก็ยังเติบโตได้เพราะฉะนั้นมันเกิดความเชื่อมั่นครับในบริษัทนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกทั้งสองแบรนด์นี้ คอนเซ็ปต์ผมว่ามันยังคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นความไว้วางใจด้วยคือตอนตั้งแต่แรกเลยนะพี่เก่งคือผมให้ทางทีมงานเขาไปหาในตลาดเลยไปดูในทั้ง industry เลยนะครับว่าใครบ้างที่เขาเก่งเรื่องของตัวกล้องนะและใครที่เก่งเรื่องของ network ทีมงานก็สกรีนมาให้ประมาณสักห้ารายชื่อนะผมก็ดูแล้วก็ไล่ไปไปดูงบการเงินด้วยคือควบคู่ไปนะฮะดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยไป
โอ้
search หาในอินเทอร์เน็ตว่าเคยมีประวัติอะไรที่ไม่ดีไหมไอ้ห้ารายชื่อที่ให้มาเนี่ยขอไปแบบให้ไปตรวจสอบ
อืม
social listening นิดนึงเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ในวงการ
อืม อือๆ อืม
นะแล้วตัวผมเองก็ยังไม่เคยติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบจริงจังขนาดนี้หรือว่าระบบ
อืม
network ขนาดนี้นะเพราะงั้นก็เลยให้ทางทีมเนี่ยไป search ข้อมูลปรากฏว่ามีอยู่ สองสาม รายจะมีประเด็นนิดนึงนะครับก็ข้ามไปแล้วก็ค่อยๆคัดเลือกลงมาจนนี่แหละเหลือเป็ดดีชื่อมันก็ติดหูนะเป็ดดีเฮ้ยอะไรวะงงอะไรเงี้ยทีมงานเข้าไปดูในเพจว่าอ๋อเนี่ยเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะอันนั้นก็ขั้นตอนแรกที่รู้สึกว่ามันประทับใจด้วยนะครับหลังจากนั้นนี่ก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่เก่งเข้ามาพูดคุยอยู่ที่สโมสรนี่ผมจำได้แม่นเลยคือพี่เก่งพี่อาร์มพี่แอนนะครับพอมาปั๊บโอ้โหให้ ข้อมูลเต็มที่นะครับผมว่ามันก็เกิดความเชื่อมั่นเหมือนกันว่าโหนี่เขาคือตัวจริงเสียงจริงนะครับที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราสัมผัสได้เวลาที่เราคุยกันว่าเฮ้ยคนนี้คือเขาเทพจริงพอดูแล้วเฮ้ยของจริงว่ะนะก็คุยกับทั้งภรรยาด้วยนะครับแล้วก็คนในบ้านบอกว่าเอ้ยเราน่าจะไว้วางใจเขาได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้คือแค่ขั้นตอนแรกนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพี่เก่งมาเลยครับ support แบบเต็มเหนียวเต็มที่เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็ให้ข้อมูลอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอย่างผมแล้วก็ครอบครัวเองเนี่ยโอเคเราอาจจะเคยติดบ้างแต่ผมว่ามันน้อยการที่เราติดอย่างเนี้ยกี่ตัวนะพี่
สิบหก
สิบหกที่คือจัดเต็มอ่ะพี่เก่งก็แนะนำอ่ะบอกว่าเนี่ยตรงนี้ควรจะติดตรงนี้เพราะอะไรพี่อาร์มคอยช่วยเสริมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้เนี่ยคือเขาช่วยเราได้เต็มที่เพราะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้รู้เรารู้อย่างมากก็คือ search หาข้อมูลแต่มันได้แค่นั้นแต่ชีวิตความเป็นจริงต้องอาศัยประสบการณ์ของพี่เก่งแล้วก็พี่อาร์มแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคอยแนะนำบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีอันนี้คือสิ่งที่มันไม่ดีนะอ่าแล้วควรจะต้องเลือกอันนี้เพราะอะไรพอมันเกิดความเชื่อมั่นมันเกิดความรู้เนี่ยผมว่ามันเกิดความไว้วางใจเพราะอย่างพี่ๆเองเนี่ยผมว่าสำคัญเลยคือเขาให้ข้อมูลอย่างจริงใจครับนะว่าไอ้ตรงนี้มันคือหนึ่ง สอง สามนะว่าอะไรที่มันไม่ดีเสร็จปั๊บเนี่ยมันเกิดความจริงใจเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกมันไม่ใช่คู่ค้ามันไม่ใช่ลูกค้ามันไม่ใช่คนที่มาพูดคุยผิวเผินนะครับแต่มันเหมือนกับเป็นเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่พอหลังจากนั้นพอมาติดตั้งก็จะเห็นว่าขนทีมมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องของทีมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นหัวหัวเท่านั้นนะครับที่เป็นระดับเทพน้องๆทีมงานในทีมของพี่เก่งพี่อาร์มเองเนี่ยเขามีความเป็นมืออาชีพเขารู้เลยว่าเอาตรงเนี้ยควรจะต้องหันตรงนี้บางจุดเนี่ยเขายังท้วงผมเลยนะบอกว่าเฮ้ยพี่จริงๆมันควรจะหันตรงนี้นิดนึงหรือ network ควรจะต้องทำแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ขนาดหัวหัวเขาอาจจะบางบางช็อตเนี่ยไม่ได้อยู่หน้างานณตรงนั้นนะแต่ว่าน้องๆทีมงานพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาสามารถให้คำแนะนำได้เหมือนกันมันเหมือน ดี เอ็น เอ ที่พี่เก่งส่งผ่านมาให้กับคนอื่นด้วยนะครับว่าพร้อมที่จะเต็มที่ให้กับคุณลูกค้าซึ่งวันนี้ผมเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้ถ้าอยากจะแนะนำนะครับทั้งตัวกล้องแล้วก็ network เนี่ยผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่านี่แหละครับเป็ดดีเนี่ยคือตัวจริงเสียงจริงจริงๆก็มีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
ใช่
solution ครบวงจรมากเลยนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณอิกมากนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ